สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของคุณครูแม่เหมียวเด้อหลายคนเด้อเฝ้าติดตามว่าเออครูแม่เหมียวสิไปตอนใดนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเลิกงานนะคะ ออกมาแล้วนะคะกำลังเลิกงานแล้วนะคะก็เดินทางออกมาจากโรงเรียน ก็ถือว่าหลายคนรอคอยนะคะน้องมะนะก็เห็นคลิปแล้วเนาะว่าน้องเดินทางถึงบ้าน แต่ว่าโทรไปหาอันคุณยากับทางอาชมพู่เพิ่นก็บ่ได้รับสายเพิ่นสิบ่เซอร์ไพรส์คุณครูกลับซะบ่น้อเนาะค่ะพอบ่พอก็สิว่ากันอีกที่หนึ่งเด้ออ่าเปลี่ยนองค์ทรงเครื่องนะคะ เพื่อที่จะให้อ่าหยังก็ทะมัดทะแมงในการทำงานในการที่จะไป กอดไปหอมบักหลาเนาะได้ได้เบิ่งคลิปเบิ่งหยังเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านเดินทางเปลี่ยนรองเท้าคัชชูออกเป็นรองเท้าแบบลุยๆแหน่จักหน้อยเนาะค่ะ <laughs> สิเดินอยู่บ้านเพิ่นเนาะค่ะ ฝนกระตังท่าเด้อเด้อนี่คุณครูเหมียวตะเกาน่ะคือเอาฝ่าเอาฝนไปนำอันนี้กำลังรอรุ่นอยู่ว่าสิเอาฝ่าเอาฝนไปบ่เด้อนี่นี่นี่สีครึมๆนะคะ เบิ่งท้องฟ้าเบิ่งถนนนะคะก็ ถารอรุ่นคือกันนะคะมาฮู้ว่าคิดว่าตอนนี้น้องน่าจะนอนจะหลับอยู่กะบ่เป็นหยังนะคะ ไปถึงกะสิ ปลุกเพิ่นตัวเนาะเฮากะ เออเลิกงานแล้วนะคะก็ต้องเป็นจังซี่ละนะคะ ให้กำลังใจกันจักหน่อยผัดสิรถหลายคุณครูก็เลยอั่นออกมาเร็วในจักหน่อยนะคะสามโมงครึ่งก็ต้องออกมา เพราะฉะนั้นพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจนะคะ หลายๆคนบอกว่าอยู่ใต้คลิปน้องมาถึงว่าอันช่วงบ่ายๆหลังเลิกเรียนนี่คุณครูแม่เหมียวสิมาหาอ่าอันนี้ก็รอรุ่นเบิ่ง <laughs> หลายคนรอรุ่น ดีใจอยู่ถ้าเกิดได้เจอน้องก็สิได้มอบมาลัยที่เฮ็ดไว้นะคะ ใส่รถขนเงินไปแล้วมื้อนี้นะขนเงินเต็มหลังไอหยะอยู่จะเอาไปให้น้องเนาะค่ะเนาะสามพ่วงเฮ็ดไปมื้อนี้พ่วงใหญ่ๆอีกพ่วงหนึ่งก็อ่าใส่นะคะ เป็นพ่วง จาก เอฟ ซี มานะผู้บ่าวหน่อยผู้พานที่ไปที่มากับช่องของครูมุกครูแม่เหมียวนะคะ หลายๆคนกับ อ่ายังก็เสื้อถือเสื้อมันนะคะ ในตัวคุณครูก็โอนมาไล่มาให้กำลังใจน้องเฝ้าเบิงเฝ้าติดตามนำกันคุณครูก็เอ้าเดี๋ยวเบิงภูมิใจในตัวเจ้าของคือกันได้ภูมิใจในตัวอ่าเจ้าของตรงใดมีพ่อแม่ เอฟ ซี ฮักแพงน้องมะนะแล้วก็เสื้อถือเสื้อใจในตัวคุณครูนะคะโอนเงินโอนมาไล่มาให้กำลังใจ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งสนับสนุนน้องในวันปิดวงเนาะค่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวกลับเบิงมาไล่ของเฮาก่อนเนาะเป็นแบบใด <laughs> เห็นบ่ นี่นี่ เรียบร้อย ใส่รถขนเงินไปแล้วจะขึ้นไปเทิงภูพาน ผ่านเส้นทางต่างๆ ไปนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะเอารอเบิงว่าน้องได้รับมาไล่แล้วสิเป็นจังใดนะคะ ไปแย่งเบิงเฮือนเบิงซ่าน มีกิจกรรมอีหยังแบบใดเฮาก็สิเฮ็ดร่วมกัน คุณครูจะขึ้นไปเทิงภูพานแล้วเด้อบาดนี้ครับรถ สิ่งสิ่งก่อนจักหน่อยนะเดี๋ยวมันจะฝนตก จังใดจังใดกะมาถาเบิงถาติดตามให้กำลังใจคุณครูเอาฟังเพลงทางที่เคยเที่ยวไว้สักก่อน <laughs> ในระหว่างการเดินทางนะคะ ในระหว่างการเดินทางค่ะเดี๋ยวพอกันใหม่เอาทางที่เคยเที่ยว ไปหาผู้บ่าวหน่อยผู้พานเส้นทาง อ่าคดโค้งนะคะ ทาง กสิบ่ได้ถ่ายคลิปอย่างระหว่างทางนะคะ เพราะว่า อ่ารถมันก็สิหลายนะคะ ตอนนี้รถมันเลิกงานแล้วคนก็จะหลายเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาฟังเพลงไปให้กำลังใจคุณครูแล้วก็รอเบิ่งนะคะ หลังจากใต้คลิปนี้ลงไปก็คลิปต่อไปหมอบมาไล่บรรยากาศจะเป็นจังไดก็ท่าเบิ่งนำกันค่ะพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ
หนทางข้างหน้าช่างมีปัญหาแท้นอหัวใจ ทางเที่ยวที่เฮาเคยไป ใกล้ไกลก็ไม่เคยท้อ เที่ยวหาสุมือย้อนอยากเห็นหน้าอยากมา พบพ่อ มือนี้เกิดหยังขึ้นนอ สะพานดันมาขาดเคิง น้ำขึ้นน้ำหลากจากวันจากเดือนเป็นปี สะพานก็แข็งแรงดี ย้อนมีหัวใจไฟถึง พายุมาซ้ำฝนฟ้ากระหน่ำไม่เคยคำหนึ่ง วันนี้หมดโปรหวานซึ้ง มันเป็นไปได้ จังใด ทางเที่ยวสู่มือคือไปบ่จอดถึง สะพานดันมาขาดครึ่งไอ้ความไปหาบ่ได้ เจ้าตัดสัมพันธ์บ่ได้เพื่อวันให้อายทำใจ เคียเทียมกันได้ ง่ายๆทำลายมุนมังพังเพ ถนนสายโศกเส้นนี้มีแต่ความเหงา มีแต่ศาลา คนเมา ซ้อมทางสั่งคนรวนเร พลามีสำนีบุญไอ้บ่ถึงเจ้าจึงมาเท ลิตนใจ เจ้าของเด ย้อนทางที่เที่ยวไม่เลี้ยวกลับคืน ทางเที่ยวสู่มือ คือไปบ่จอดถึง สะพานดันมาขาดครึ่ง ไอ้ความไปหาบ่ได้ เจ้าตัดสัมพันธ์บ่ได้เพื่อวันให้อายทำใจ เคียเทียมกันได้ ง่ายๆทำลายมุนมังพังเพ ถนนสายโศกเส้นนี้มีแต่ความเหงา มีแต่ศาลาคนเมา ซ้อมทางสั่งคนรวนเร พลามีสำนีบุญไอ้บ่ถึงเจ้าจึงมาเท ลิตนใจ เจ้าของเด ย้อนทางที่เที่ยวไม่เลี้ยวกลับคืน